สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านได้มาดู แล้วก็มาตอบ คำถามและปัญหาที่หลายๆคนอาจจะ ยังไม่เคยรู้นะครับเกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์นะครับถ้าเกิดว่าพูดในเรื่องของระบบโซลาร์เซลล์คนส่วนใหญ่ก็จะรู้จักกันเพียงแค่ว่า มันเป็นแผงนะครับเป็นแผ่นแบบนี้แหละนะครับที่ เปลี่ยนจากพลังงานแสงให้กลายไปเป็นพลังงานไฟฟ้าแล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้ในบ้านเรือนและก็ในครัวเรือนอย่างเช่นบ้านหลังนี้นะครับเป็นต้นนะครับทีนี้ถามว่าระบบโซล่าเซลล์เนี่ยมันจะมีกี่ระบบแล้วระบบแต่ละระบบเป็นยังไงข้อดีข้อเสียเป็นแบบไหนเหมาะไหมที่จะติดตั้งโซล่าเซลล์แล้วก็ถ้าเกิดว่าติดไปแล้วอายุการใช้งานมันเป็นเท่าไหร่แล้วใช้แล้วมันจะมีปัญหาหรือไม่อย่างไรนะครับการติดโซล่าเซลล์โดยส่วนใหญ่นะ วันนี้จะมาพูดในเรื่องของ ระบบการติดที่เรียกว่าระบบ on grid กับระบบ off grid นะครับหลักๆก็จะมีแค่2อย่างด้วยกันนะครับอย่างเช่นบ้านหลังนี้เขาจะใช้เป็นระบบ off grid ครับ off grid ก็คือระบบที่ไม่ได้มีไฟฟ้าใช้เหมาะสำหรับ บ้านที่อยู่ในป่าอยู่ในดอยอะไรต่างๆเหล่านี้ที่มันห่างไกลจากในเรื่องของเสาไฟฟ้าสายไฟไปไม่ถึงถ้าเกิดว่าเราจะใช้สายไฟเนี่ยมันจะลากไปยาวแล้วมันไปไกลบางครั้งในการที่จะลากสายไฟมาแล้วก็ติดตั้งเสามันจะหมดเยอะมากกว่าคำว่าการใช้โซล่าเซลล์นะครับระบบนี้เราจะใช้ระบบที่เรียกว่า off grid นะครับก็คือใช้แผงโซล่าเซลล์นะครับกับแบตเตอรี่นะครับแล้วก็สามารถที่จะมีไฟฟ้าใช้ได้ ในบ้านนะครับถ้าในกรณีที่กลางคืนเนี่ยอยากจะใช้พลังงานแบบเยอะๆก็ต้องใช้แบตเยอะๆนะครับแล้วก็โซล่าเซลล์เหมือนกันนะครับถ้าในกรณีที่มีแอร์มีอะไรด้วยเนี่ยก็ต้องใช้แผงเพิ่มเข้าไปขึ้นอยู่กับว่า ธรรมชาติของการใช้พลังงานในบ้านแต่ละหลังเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันถ้าเกิดว่ามีหม้อหุงข้าวไฟฟ้ามีตู้เย็นมีทีวีมีพัดลมถ้าใช้พร้อมกันหลายๆอย่างมันก็ต้องใช้แผงเพิ่มเข้าไปจำนวนวัตต์ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับแต่ถ้าในกรณีที่ต้องการที่จะใช้แบบพอดีพอดีนะครับอย่างเช่นมีพัดลมมีหลอดไฟ 2-3 หลอดทีวีที่เป็น LED ก็ใช้ประมาณสัก1แผงก็พอไหวนะครับแบตเตอรี่ก็ประมาณสัก12โวลต์เนี่ยประมาณสัก2ลูก ลูกหนึ่งก็ประมาณสัก135แอมแปร์โดยประมาณแบบนี้ก็พอได้นะครับอันนั้นคือระบบ off grid ที่เรียกว่ามันเป็นระบบที่เหมาะสำหรับบ้านที่อยู่ห่างไกลในเรื่องของเสาไฟฟ้าอยู่ตามป่าอยู่ตามทุ่งนาประมาณนี้นะครับ off grid จะเหมาะสมนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่า เราจะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรบ้างนะครับมันก็ต้องไปดูปัจจัยหลายๆอย่างนะครับต่อไปจะพูดในเรื่องของเป็นระบบ on grid นะครับ on grid ถามว่ามันเป็นแบบไหนเป็นยังไง on grid มันก็คล้ายๆกับ off grid นะครับ ต่างกันตรงที่ว่าระบบ on grid เนี่ยมันสามารถที่จะใช้กับไฟฟ้า ก็หมายถึงว่าบ้านเรามีไฟฟ้าอยู่แล้วแต่เราต้องการที่จะลดค่าไฟฟ้านี่ก็สามารถที่จะไป ติดโซลาร์เซลล์ไว้บนบ้านอย่างเช่นบ้านหลังนี้อาจจะไปติดบนสังกะสีด้านบนก็ได้นะครับถ้าในกรณีที่มีไฟฟ้าเสร็จแล้ว แล้วทีนี้นะครับถามว่าระบบ on grid เนี่ย ข้อดีข้อเสียมันเป็นยังไงมันเหมาะแบบไหนมันเหมาะอย่างไรธรรมชาติของระบบ on grid ก็คือการใช้พลังงานโซลาร์เซลล์เนี่ยเอา ไปใช้ในเรื่องของกระแสไฟฟ้าในช่วงกลางวัน เพราะว่ามันจะอาศัยแสงแดดในการที่จะเปลี่ยนพลังงานแสงให้กลายไปเป็น พลังงานไฟฟ้านะครับ ธรรมชาติของ on grid จะต้องเหมาะสำหรับบ้านที่ ใช้ไฟฟ้าในตอนกลางวันนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่ท่านทำงานกลางวันออกไปกลับมาตอนเย็นใช้พลังงานไฟฟ้า อันนี้ไม่เหมาะสมนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้ on grid นะครับ เพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วกลางคืนเนี่ย <laughs> จะไม่มีแสงสว่าง ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนพลังงานแสงให้กลายไปเป็นพลังงานไฟฟ้าได้ เหมาะสำหรับอย่างเช่น หน่วยงานทางราชการก็จะมีโรงเรียนอบตโรงพยาบาล วัดพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะใช้พลังงานในตอนกลางวันอย่างเช่นโรงเรียนนะครับเปิดเรียนขึ้นมาปุ๊บก็เริ่มตั้งแต่2โมงเช้าจนกระทั่งถึง4โมงเย็นนะครับคงจะไม่มีโรงเรียนไหนที่สอนตั้งแต่2ทุ่มจนกระทั่งถึงตี 4คงจะไม่มีนะครับ ก็คงจะเป็นลักษณะของการใช้ไฟฟ้าในเรื่องของกลางวันนะครับ เพราะฉะนั้นจะมองในเรื่องของคำว่า on grid นะครับ on grid เราจะดึงพลังงานที่ได้จากแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนพลังงานแสงให้กลายไปเป็นไฟฟ้า แล้วก็นำไปใช้ได้ทันทีนะครับ รูปแบบของเขาก็จะมีกล่อง control นะครับกล่อง control ที่อยู่บนบ้าน ถัดจากนั้นก็จะเอาไปเสียบ กับสายที่เรียกว่าสายที่มันมาจาก การไฟฟ้าเอาไปจ้ำเขาเลยนะครับ หรืออาจจะเป็นปลั๊กไปเสียบเข้ากับเต้ารับเต้าใดเต้าหนึ่งก็ได้ ระบบจะเป็นอย่างนั้นครับ on grid นะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อเราได้ใช้พลังงานอะไรต่างๆ ในช่วงกลางวันเนี่ยถ้าเกิดว่ากระแสไฟฟ้าเพียงพอก็จะดึงจากโซลาร์เซลล์ไปทั้งหมด นะครับก็นำไปใช้แอร์พัดลมทีวีพวกนี้ก็ดึงจากโซลาร์เซลล์ไปใช้ทั้งหมด ถ้าในกรณีที่เราใช้ ไม่มากนะครับอย่างเช่นใช้เพียงแค่หลอดไฟนิดๆหน่อยพัดลมนิดๆหน่อยแต่ว่าแผงเรามีประมาณสัก10แผงอย่างเงี้ยนะครับระบบ on grid ก็จะเปลี่ยนจาก แสงให้เป็นไฟฟ้าแล้วก็ไปจ่ายย้อนกลับคืนให้กับกฟผ.มิเตอร์ที่หมุนปกติแล้วจะหมุนไปด้านหน้า แต่พอพลังงานที่ได้จากโซลาร์เซลล์ปุ๊บมันเยอะขึ้น กระแสไฟฟ้าก็จะไปดันให้มิเตอร์ไหลย้อนกลับ อย่างเช่นตอนเช้าเนี่ยเราจะอยู่ที่ประมาณสัก 8 หน่วย แต่พอกลางวันแผงโซลาร์เซลล์เราผลิตพลังงานได้เยอะนะครับ ปรากฏว่ากระแสไฟฟ้าพวกนี้ก็จะถูกป้อนย้อนกลับไปที่มิเตอร์ให้มิเตอร์ไหลย้อนกลับมาอยู่ที่ 1 หน่วยหรือ 2 หน่วย นั่นคือข้อดีของคำว่า on grid นะครับ ทีนี้ถามว่า มันจะคุ้มไหมถ้าเกิดว่าใช้ระบบ on grid นะครับคำตอบก็คือมันขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ไฟฟ้าเยอะแค่ไหน แล้วก็กลางวันเราจะใช้ไหม ก็อย่างที่ผมอธิบายไปนะครับ ว่าถ้าในกรณีที่เราใช้ไฟในเรื่องของ กลางวันมากกว่ากลางคืน อันนี้เหมาะสม แต่ถ้าในกรณีที่ท่านใช้ไฟ กลางคืนมากกว่ากลางวัน อันนี้ไม่เหมาะสมสำหรับ on grid นะครับ เท่าที่ได้ไปศึกษากับอาจารย์มหาวิทยาลัยท่านหนึ่งมา ท่านก็แนะนำมาเป็นแบบนี้ เท่าที่ผมถามข้อมูลอะไรหลาย ๆ อย่างก็ถือว่าโอเคนะครับ ทีนี้ ปัญหาของ on grid ก็คือ บางคนก็สงสัยเขาถามว่าแล้วถ้าในกรณีที่ไฟดับ ทั้งหมู่บ้านไฟดับหมด เราก็บอกว่าเรามี on grid เราก็ติดตั้งบนแผง เราสามารถที่จะใช้ไฟได้ไหมคำตอบก็คือ ใช้ไม่ได้ครับก็คือถ้าเกิดว่าไฟดับ ระบบของเราก็ต้องดับตามไปด้วย ถามว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นคำตอบก็คือเมื่อใดก็ตามที่ ระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยปกติมันจะ run ตลอดมันผลิตกระแสไฟฟ้าตลอดครับแต่ถ้าเกิดว่าไฟดับ ระบบมันจะมี safety ของมันคือ ถ้าในกรณีที่ไฟดับ มันจะไม่ทำให้ระบบ run เป็นกระแสไฟฟ้าแล้วปล่อยจ่ายให้กับ สายไฟของกฟผนะครับเหตุผลก็คือถ้าสมมุติว่าเขาตัดกระแสไฟฟ้าปุ๊บเนี่ย แต่ในขณะเดียวกันโซลาร์เซลล์ของเรามีประมาณสัก10แผง แล้วมันผลิตกระแสไฟฟ้าแล้วก็ปล่อยย้อนกลับไป แล้ววันนั้นเขาเกิดว่ามีการซ่อมไฟฟ้า กระแสไฟฟ้าของเราจะไหลไปช็อตกับช่างไฟฟ้าที่กำลังซ่อมอยู่ได้ หรือบางครั้ง ถ้าเกิดว่าต้นไม้ หักล้มทับสายไฟ แล้วของเรายังผลิตกระแสไฟฟ้าอยู่ มันก็จะปล่อยไปช็อตบริเวณนั้นได้นะครับ ระบบของ on grid ก็จะเป็นแบบนี้นะครับหลายๆอย่างที่ท่านกำลังคิดหรือกำลังจะใช้อยู่ต้องลองไปคิดดูดีๆนะครับว่า off grid on grid เนี่ยมันต่างกันยังไงแบบไหน แล้วก็ข้อดีข้อเสียนี่มันเป็นยังไงนะครับ ก็ลองไปคิดแล้วก็ลองไปทบทวนดูดีๆ ว่าถ้าเกิดว่าเราจะใช้เนี่ยอย่างเช่น ตอนแรกผมก็คิดที่จะติดตั้งในเรื่องของ on grid นะครับ เพราะว่าต้องการที่จะใช้แอร์นะครับ ถ้าเกิดว่าใช้แอร์เนี่ยมันก็ต้องใช้พลังงานเยอะ ใช้แผงโซล่าเซลล์ไม่น่าจะต่ำกว่า 10 แผงนะครับ10 แผงก็จะเป็นระบบ on grid คือเราจะเปิดแอร์เฉพาะกลางวันอย่างเงี้ย โดยเฉพาะช่วงฤดูร้อนมันต้องการที่จะใช้พลังงานเยอะๆนะครับ แต่ช่างเขาก็มองว่ามันก็เปิดเพียงแค่ไม่กี่เดือน แล้ว 1 ปีในช่วงฤดูหนาวในช่วงของ ฤดูฝน ซึ่งเราก็ไม่ได้เปิด และธรรมชาติของผมก็คือ จะไปทำงานในช่วงกลางวัน แล้วก็กลับมาในช่วงกลางคืน ซึ่งมาใช้ช่วงนั้น เขาก็มองว่ามันไม่คุ้มนะครับ ถ้าเกิดว่าระบบ on grid ก็อย่างที่บอกว่ามันเหมาะสำหรับคนที่อยู่ตลอด แล้วก็ทำงานแล้วก็เป็นสำนักงานที่เปิดทำงานในช่วงของกลางวันเท่านั้น กลางคืนนี่จะไม่เหมาะ นะครับอบตโรงเรียนวัดก็จะเคยมีวัดอยู่แห่งหนึ่งนะครับที่ได้ติดระบบ on grid แล้วค่าไฟจาก 5,000 เหลืออยู่ประมาณ1,000กว่าบาทนะครับ นั่นก็เป็นข้อดีนะครับที่จะทำให้ลดค่าไฟแล้วก็ค่าใช้จ่ายได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านก็ลองศึกษาแล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมในอินเทอร์เน็ตได้นะครับว่าข้อมูลแต่ละท่านอาจจะ มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับแต่เท่าที่ผมได้ข้อมูลมาก็คือมันจะเป็นแบบนี้แหละนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น on grid คือมันจะเหมาะสำหรับบ้านที่อยู่ห่างไกลจากสายไฟ อยู่ห่างไกลจาก หมู่บ้าน อาจจะเป็นอยู่ในป่าอะไรทำนองนี้นะครับ เหมาะสำหรับ off grid นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น on grid ก็ เหมาะสำหรับคนที่ ทำงานในช่วงของกลางวันมากกว่ากลางคืนนะครับ ใช้ไฟกลางวันมากกว่ากลางคืน อย่างเช่นพวกโรงเรียนสำนักงานอะไรต่างๆก็เหมาะนะครับ แต่ถ้าเกิดได้เป็นบ้านๆเราทั่วๆไป ก็ยังคงแพงอยู่ไม่คุ้ม ไม่เหมาะที่จะเอามาติดเป็นระบบ on grid นะครับนี่คือข้อมูลที่ได้มานะครับโอเค วันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังในเรื่องของระบบ off grid และก็ on grid เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเกิดประโยชน์ต่อใครหลายๆคนที่กำลังศึกษาอยู่ว่า off grid กับ on grid ต่างกันยังไง อาจจะไม่มีภาพในเรื่องของอะไรหลายๆอย่างที่มาประกอบกันนะครับ แต่ท่านก็ลองฟังแล้วก็ลองคิดเพื่อที่จะเอาไป เอาไปประกอบการพิจารณาว่าท่านจะติดดีหรือไม่ติดดีนะครับก็ลองไปดูแล้วก็ลองสอบถามช่างหลายๆที่ดูเพราะว่าทุกวันนี้โซลาร์เซลล์แผงหนึ่งเนี่ยแต่ก่อนแผงละเป็นหมื่นแต่ทุกวันนี้แผงละประมาณ 4-5 พันนะครับท่านก็ลองไป search ดูหลายๆที่ก่อนที่จะซื้อแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ถ้าจะซื้อแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยก็ควรที่จะมียี่ห้อมีชื่อโลโก้ที่มันชัดเจนน่าเชื่อถือนะครับบางครั้งถูกเกินไปมันก็ไม่ดีนะครับเพราะว่าบางครั้งซื้อมาแล้วเนี่ย ไม่รู้ยี่ห้ออะไรเป็นแบบไหนใช้ไปไม่ถึง1ปีก็พังอย่างนี้มันก็ไม่คุ้มนะครับก็ลองดูดีๆถูกไปก็ไม่ดีแพงไปก็ไม่ดีต้องดูราคาที่มันพอดีพอดีสำหรับตัวเรานะครับก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเกิดประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยหรือมีคอมเมนต์อะไรที่แนะนำเพิ่มเติมก็แนะนำเข้ามาได้ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยทุกๆคนด้วยนะครับเป็นข้อมูลที่ผมได้มาจากอาจารย์ท่านหนึ่งก็เลยมาบอกเล่า90เพื่อที่จะเล่าสู่กันฟังต่อไป โอเคเย็นนี้ก็คงจะเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ